3 วิธีที่ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญสำหรับคนไม่มีเวลา ข้อแรกในตอนเช้าหลังจากที่เราตื่นนอน ให้เรากินกาแฟดำโดยที่ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ครีมเทียม เพราะไอ้เจ้าตัวกาแฟดำเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกายเราได้ ข้อที่ 2 หลังจากที่เรากินกาแฟดำเสร็จแล้วเนี่ยให้เราจัดเวลาออกกำลังกายแบบฮิตประมาณ 10-15 นาที เพราะการออกกำลังกายแบบฮิตมันใช้เวลาน้อยมาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมี after burn effect ถึง 48 ชั่วโมง มันทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถดึงไขมันไปใช้ได้ค่อนข้างดี ส่วนเรื่องที่ 3 เวลาเรานั่งทำงาน อยากจะให้เราเนี่ยพยายามขยับตัวลุกไปเข้าห้องน้ำ ไปดื่มน้ำทุกๆ 1 ชั่วโมง ถ้าเรากลัวลืมเนี่ยเราอาจจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ได้ เพราะการที่เรานั่งทำงานแล้วนั่งแช่อยู่กับที่นานๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยมันทำงานได้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังลดน้ำหนักลดไขมันอยู่ อย่าลืมเอา 3 เทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ และเกิดเพื่อนๆอยากลดน้ำหนักลดไขมัน กดคลิกไปดูลิงก์ที่หน้าไบโอได้นะครับ